มินแลนด์ Channel สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่ช่อง Fans niyai นะคะ ก็แบบว่าจะเผลอไปช่องมินแลนด์ X2 ตลอดเลยนะคะ ก็แบบว่าด้วยความเคยชินเนาะช่องเก่าทำมาเป็นพันกว่าคลิปเลยนะคะ พูดแต่คำเดิมๆ ก็โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาพบกับมิ้นจังอีกแล้วนะคะ กับช่อง Fans niyai เนาะในตอนนี้นะคะ EP ที่ 296 ของเรานะคะ ก็มาอยู่กับมิ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ ยอด donate นะคะ ตั้งแต่เช้าของวันที่ 29 เลยนะคะ พี่ชานรงค์แทนโชตินะคะ เหมือนเดิมเช่นเคยแล้วก็พี่สิริพงษ์นะคะ พี่สิริพงษ์ donate มาให้มิ้นจัง 100 บาทพร้อมกับข้อความบอกว่าค่าบัตรสโตนนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับบัตรสโตนที่ให้มาเป็นจำนวน 100 นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย ส่วนพี่ชานรงค์แทนโชติบอกว่าตื่นตื่นตื่นวันนี้ขอตอนใหม่หลายๆตอนได้ไหมครับ donate มาให้มิ้นตั้งแต่ ตี 5:46 เลยนะคะ แบบว่าเช้ามากๆเลยนะคะ ตื่นแต่เช้าเลยนะคะ คุณพี่ชานรงค์ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ พี่ๆทุกท่านเลยที่มีน้ำใจนะคะ donate มาให้มิ้นจังเนาะก็แบบว่าเป็นกำลังใจที่ดีเช่นเคยนะคะ แล้วก็มียอดนะคะจากธนาคารกรุงเทพด้วยนะคะ เป็นพี่ธนกฤษนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เป็นยอดอารมณ์ดีนะคะ 55.55 สตางค์เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ เรากลับไปฟังกันต่อได้เลยนะคะ กับตอนที่ 884 ฮันเซนของเราก็ได้วิวัฒนาการนะคะ เป็น ผู้เป็นเลิศแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ตอนนี้อยู่กับซองเชอรี่ K3 แล้ว ยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกับตอนที่ 884 กันได้เลยนะคะ ผลน้ำเต้าในมือของหานเซินสั่นอย่างรุนแรง ที่ปลายของมันมีหลุมดำปรากฏออกมา ส่งผลให้มิติที่อยู่รอบๆเกิดการบิดเบี้ยวไป
ในที่สุดน้ำเต้าก็เริ่มมีปฏิกิริยางั้นเหรอ สระแห่งวิวัฒนาการช่วยมันจริงๆเหรอเนี่ย
หานเซินมองผลน้ำเต้าด้วยความตื่นเต้น ในขณะที่เขากำลังคิดอยู่ แสงสีดำก็ระเบิดออกมาจากผลน้ำเต้า พร้อมกับฉีกชั้นบรรยากาศรอบๆ ส่งผลให้เกิดช่องว่างระหว่างมิติ ภายในช่องว่างนั้นมีแรงดึงดูดปริมาณมหาศาล ก่อนที่ฮันเซินจะได้ขยับตัว เขาและผลน้ำเต้าก็ถูกดูดเข้าไปข้างในเรียบร้อยแล้ว ฮันเซินรู้สึกว่าโลกกำลังหมุน มันเหมือนกับเขาถูกใส่ลงไปในเครื่องซักผ้าไม่มีผิด เขารู้สึกได้ว่ามีแรงกดดันลงมาที่ตัวของเขาจากทุกด้าน ในขณะที่เขากำลังหมุนติ้วๆอยู่ เขาก็รู้สึกอยากจะอ้วกออกมา แต่เขาก็ไม่สามารถทำได้ เขาต้องการที่จะตะโกนแต่กลับไม่มีเสียงออกมา เขารู้สึกเจ็บปวดเหมือนกับถูกแรงบีบ มันกำลังจะบีบอัดเขาให้เหมือนกับลูกบอล ในมิติที่เขาอยู่ในตอนนี้มันเหมือนกับว่าเวลาจะหยุดนิ่ง มันทำให้เขาต้องทรมานกับความเจ็บปวดเป็นเวลานาน หานเซินรู้สึกราวกับว่าเขาเจ็บปวดมาเป็นร้อยๆปี ทั้งๆที่เวลาจริงๆมันเพิ่งผ่านมาไม่กี่วินาทีเท่านั้น
ฟิว
อยู่ๆหานเซินก็ถูกปลดปล่อยจากความเจ็บปวดที่ทุกข์ทรมานนี้ และเขาก็ตกลงมาบนพื้นที่เย็นสบาย หลังจากที่ตกลงมาก็ช่วยไม่ได้ที่เขาจะร้องออกมา ร่างกายของเขานั้นได้รับแรงกดดันอันมหาศาลทำให้ทรมานมานาน และเมื่อเขาขยับตัวเขาก็รู้สึกได้เลยว่ากระดูกหลายชิ้นในร่างกายนั้นแตกร้าว รวมถึงอวัยวะภายในที่ถูกฉีกขาดด้วย เพียงแค่ขยับนิดเดียวก็ทำให้เขารู้สึกเหมือนกับถูกมีดนับพันแทงใส่เขาพร้อมๆกัน โชคดีที่หานเซินนั้นมีร่างกายที่แข็งแกร่ง เขามีระดับความแข็งแกร่งหลังวิวัฒนาการไม่ต่ำกว่า600 ถ้าเป็นผู้เป็นเลิศทั่วๆไปคงต้องตายเมื่อต้องเจอแบบเดียวกับหานเซิน หานเซินต้องการใช้แสงศักดิ์สิทธิ์ของแรดในการรักษาตัวเอง แต่เขาไม่สามารถทำได้ การไหลเวียนของเลือดภายในร่างกายของเขานั้นยุ่งเหยิงไปหมด ทำให้เขาไม่สามารถใช้วิชาอะไรได้เลย
ไม่นะ นี่ฉันจะมาตายแบบนี้น่ะเหรอ
หานเซินรู้สึกราวกับว่าอวัยวะภายในของเขามีเลือดไหลออกมา ถ้าไม่ได้รับการรักษาเขาอาจจะตายในเร็วๆนี้แน่ แต่การที่ไม่สามารถใช้วิชาอะไรได้เลย ทำให้เขาไม่สามารถรักษาตัวเองได้ และด้วยความเจ็บปวดเมื่อขยับตัว ทำให้เขาไม่สามารถทำอะไรได้ นอกจากรอความตาย
ผลน้ำเต้า แกกำลังจะทำให้ฉันตาย
หานเซินพูดกับผลน้ำเต้าที่อยู่ข้างๆ เขารู้สึกเสียใจมาก แต่หลังจากนั้นหานเซินก็รู้ตัวว่าถึงแม้เขาจะมีบาดแผลทั่วร่าง แต่ก็ไม่มีเลือดไหลออกมาภายนอกเลย บาดแผลของเขาเริ่มฟื้นฟูสภาพ และถึงแม้เขาจะรู้สึกว่าภายในของเขามีเลือดไหลออกมา แต่มันก็ไม่ได้เกิดผลเสียอะไร เลือดที่ไหลออกมาจากอวัยวะภายในไม่ได้ออกไปไหน แต่มันไหลเวียนในร่างกายของเขา โดยไม่ต้องพึ่งการสูบฉีดของหัวใจหรือว่าหลอดเลือด
หรือว่าจะเป็นโลหิตชีพจร
หานเซินรู้สึกใจชื้นขึ้นมา หลังจากรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้น เขาเลยเริ่มใช้โลหิตชีพจร ในขณะที่ใช้เขาก็ภาวนาและหวังให้มันได้ผล เขาสามารถใช้โลหิตชีพจรได้อย่างง่ายดาย และภายในที่ยุ่งเหยิงของเขาดูเหมือนว่าจะขัดขวางการใช้วิชานี้ของเขาอยู่บ้าง พลังที่แปลกประหลาดระเบิดออกมาจากเลือดของเขา และเข้าไปในเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกาย พร้อมกับทำการซ่อมแซมและรักษาทุกส่วนในร่างกายของเขา อวัยวะภายในกระดูกและบาดแผลตามร่างกายของเขากำลังถูกรักษา หานเซินสังเกตว่าเขาไม่จำเป็นต้องเพ่งสมาธิไปกับวิชาโลหิตชีพจรเลย พลังงานที่อยู่ในเลือดของเขานั้นรักษาอวัยวะภายในด้วยตัวของพวกมันเองโดยอัตโนมัติ
มันเป็นผลของวิชาโลหิตชีพจรอย่างไม่ต้องสงสัย แบบนี้ถือว่าเป็นสุดยอดวิชาได้เลย
ฮานเซินรู้สึกมีความสุขมาก แม้การรักษาของมันจะช้า แต่ประสิทธิภาพของมันก็เหมือนกับแสงศักดิ์สิทธิ์ มันคงจะต้องใช้เวลาอีกนานกว่าที่เขาจะหายดี ดังนั้นเขาจึงใช้มันให้เต็มที่ และนอนให้สบายที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ ตอนนี้ฮันเซินคิดว่าเป็นความคิดที่ดีที่จะมองสำรวจรอบๆก่อน แต่โชคร้ายที่เขาไม่สามารถขยับหัวได้ ดังนั้นวิสัยทัศน์ของเขาจึงมีจำกัด ที่ที่เขาอยู่นั้นมีอากาศที่บริสุทธิ์ เขารู้สึกว่าตัวเองไม่เคยรู้สึกแบบนี้เลย ในตอนที่อยู่ใน God Sanctuary เขต2 เมื่อเทียบกับคุณภาพของอากาศที่นี่แล้ว อากาศใน God Sanctuary เขต2นั้นดูแย่ แล้วก็สกปรกไปเลย
เราอยู่ใน God Sanctuary เขต3
ขณะที่คิดแบบนั้นเขาก็พยายามจะมองขึ้นไป อย่างเดียวที่เขาเห็นก็คือสีเขียว เมื่อแสงอาทิตย์ส่องลอดใบไม้มาที่ดวงตาของเขา แสงสว่างก็ทำให้เขาต้องหลับตาลง ฮานเซนรู้ตัวว่าเขาอยู่ใต้ต้นไม้ที่สูงประมาณ 5 เมตร ซึ่งใบของมันกลมทั้งใบและประสานกันเป็นเหมือนกับร่ม แต่ที่กิ่งของมันฮานเซนสังเกตเห็นไม้กางเขนแขวนอยู่หลายอัน ในขณะที่ฮานเซนกำลังสงสัยว่าใครเอาไม้กางเขนมาแขวนบนต้นไม้ เขาก็เริ่มตระหนักว่าจริงๆแล้วพวกมันคืออะไร พวกมันก็คือดาบสั้น ดาบสั้นที่อยู่บนต้นไม้ทุกอันมีลักษณะเหมือนกันหมด พวกมันมีความยาวประมาณ 2 ฟุต และความกว้างประมาณ 2 นิ้ว พวกมันมีสีดำมืด นั่นคือเหตุผลว่าทำไมตอนแรกหานเซินถึงเข้าใจผิดว่าเป็นไม้กางเขน ทั้งหมดแล้วพวกมันมีประมาณ 30 เล่ม
ใครกันนะที่ว่างขนาดมาแขวนดาบตั้งหลายอันบนต้นไม้
ถึงแม้หานเซินจะคิดแบบนี้ แต่เขาก็รู้สึกดีใจมาก เพราะมันหมายความว่ามีคนอยู่แถวๆนี้ แต่หลังจากนั้นหานเซินก็ตระหนักว่ามันอาจจะเป็นสปิริตก็ได้ที่ทำแบบนี้ เพราะสปิริตเป็นที่รู้กันดีว่าชอบทำอะไรแปลกๆ ถ้าถูกพบโดยสปิริตเขาพนันได้เลยว่าคงจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแน่ แต่หานเซินนั้นไม่สามารถมองไปรอบๆเพื่อตรวจสอบบริเวณนี้ได้ เนื่องจากเขาไม่สามารถขยับหัวได้ สิ่งเดียวที่เขาเห็นตอนนี้ก็คือต้นไม้และดาบสั้น หลังจากนั้นหานเซินก็สังเกตได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ ดาบสั้นดูไม่เหมือนถูกเอามาแขวนไว้ แต่มันเชื่อมต่อกับกิ่งไม้ราวกับว่ามันเป็นผลของต้นไม้
เมล็ดจีโน ที่นี่ต้องเป็น God Sanctuary เขต3แน่ๆ
หานเซินตระหนักว่าเขานั้นอยู่ใต้ต้นไม้จีโน ดาบสั้นสีดำก็น่าจะเป็นอาวุธจีโน ซึ่งหานเซินไม่รู้ว่าควรจะดีใจหรือว่ากังวลดี ในที่แห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นสปิริต มอนสเตอร์ หรือมนุษย์ ก็สามารถปลูกเมล็ดจีโนได้ทั้งนั้น เขาเลยไม่แน่ใจว่าวันนี้เขาจะต้องเจอกับอะไร ถ้าต้นไม้จีโนนี่เป็นของ monster แล้วก็หานเซินคงจะกลายเป็นของว่างยามบ่ายของมันแน่ๆ เพราะว่าเขาไม่สามารถขยับร่างกายได้ หานเซินมองไปภายในจิตใจของเขา เขามีความคิดที่จะเรียกชุดเกราะราชามดปีศาจออกมา เพื่อป้องกันตัวเอง แต่เมื่อหานเซินมองเข้าไปข้างในเขาก็ต้องอึ้ง คริสตัลสีดำที่อยู่ในจิตของหานเซินเป็นเหมือนกับหลุมดำ มันกำลังดูดซับพลังชีวิตที่อยู่รอบๆเข้าไป หานเซินช็อก ตั้งแต่ที่เขาเจอคริสตัลสีดำ มันก็ยังไม่เคยมีสิ่งผิดปกติอะไรเกิดขึ้นเลย แต่ในตอนนี้คริสตัลสีดำกำลังดูดพลังชีวิต ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดูน่ากลัวมาก ความเร็วในการดูดพลังชีวิตของคริสตัลสีดำนั้นน่ากลัวมาก ถ้ามันเกิดหิวและหันมาดูดพลังชีวิตของหานเซินขึ้นมา เขาจะเหลือแต่โครงกระดูกในเวลาไม่ถึง1 นาที หานเซินรู้สึกกังวลขึ้นมา ถ้าคริสตัลดูดพลังชีวิตเขาตั้งแต่ตอนที่เขากลืนมันเข้าไปแล้วก็ เขาคงจะได้ตายไปนานแล้ว คริสตัลสีดำยังคงดูดซับพลังชีวิตต่อไป แต่หานเซินก็ไม่รู้ว่ามันดูดพลังชีวิตจากที่ไหน คริสตัลสีดำใช้เวลาอยู่พอสมควรในการดูดพลังชีวิต หานเซินกลัวว่าคริสตัลสีดำจะดูดพลังชีวิตของเขา แต่เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ หานเซินลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง เขาต้องการที่จะมองไปรอบๆ เพื่อดูว่าพลังชีวิตพวกนี้มาจากไหน เขาไม่เชื่อว่าพลังชีวิตที่อยู่ในชั้นบรรยากาศจะทรงพลังมากขนาดนั้น แต่หานเซินก็ไม่สามารถที่จะขยับหัวได้ สิ่งเดียวที่เขามองเห็นก็คือต้นไม้ที่มีผลเป็นดาบสั้น แต่เมื่อเขามองไปที่ต้นไม้อีกครั้ง มันก็ทำให้เขาประหลาดใจ ต้นไม้ที่มีสีเขียวเริ่มกลายเป็นสีเหลือง ดาบสั้นสีดำที่เป็นผลของต้นไม้ได้สูญเสียความมันเงาไป และเริ่มที่จะขึ้นสนิม
คริสตัลสีดำกำลังดูดพลังชีวิตของต้นไม้
หานเซินรู้สึกประหลาดใจ เขาไม่แน่ใจว่าคริสตัลสีดำทำแบบนั้นได้ยังไง แต่สำหรับหานเซินแล้วนี่ถือว่าเป็นข่าวดี มันแสดงให้เห็นว่าคริสตัลสีดำไม่ได้สนใจดูดพลังมนุษย์ แต่เป็นพวกพืชมากกว่า แต่เขาก็ยังเกรงกลัวมันอยู่เล็กน้อย คริสตัลสีดำอาจจะไม่ได้สนใจเขาในตอนนี้ก็จริง แต่ใครจะรับประกันได้ว่าต่อไปในอนาคตมันจะไม่ดูดพลังชีวิตของเขา บางทีคริสตัลสีดำอาจจะคิดว่าตอนนี้เขายังอ่อนแอเกินไป และมันกำลังรอให้เขาแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ ก่อนที่มันจะดูดพลังชีวิตของเขาก็ได้ ดาบบนต้นไม้เริ่มมีสีเหลืองขึ้นเรื่อยๆ และลำต้นของต้นไม้ก็เริ่มที่จะเสื่อมสภาพลง ใบไม้เริ่มร่วงลงมาที่พื้น และส่วนของกิ่งไม้ที่ติดอยู่กับดาบก็อ่อนตัวลงเรื่อยๆ มีดาบหนึ่งอันหล่นลงมาใกล้กับหานเซินมาก มันเฉี่ยวหน้าเขาไปนิดเดียวก่อนที่มันจะปักลงกับพื้น มันทำให้หัวใจของเขานั้นเต้นรัว เขาเห็นดาบหลายอันเริ่มที่จะขึ้นสนิมและเตรียมที่จะหล่นลงมาได้ทุกเมื่อ หานเซินมีแผนที่จะเรียกอาร์คแองเจิลออกมาอุ้มเขาออกไปจากที่นี่ เขาไม่อยากจะถูกเสียบโดยดาบขึ้นสนิมพวกนี้ แต่เมื่อหานเซินพยายามที่จะเรียกเธอออกมา เขาก็ไม่ได้รับการตอบสนอง มันทำให้เขาต้องมองกลับเข้าไปในจิต และด้วยเหตุผลบางอย่าง อาร์คแองเจิลตอนนี้เป็นเพียงแค่แสงดวงหนึ่งเท่านั้น เขาไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ดูเหมือนว่าเธอกำลังจะวิวัฒนาการ
แปลกนะ ทำไมเธอถึงวิวัฒนาการได้ ฉันยังไม่ได้ให้คริสตัลสีดำกับเธอเลยนี่
หานเซินครุ่นคิดเพื่อหาคำตอบ แต่เขาก็เชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ดี เมื่ออาร์คแองเจิลวิวัฒนาการสำเร็จ ชีวิตของเขาใน God Sanctuary เขต 3 ก็จะง่ายขึ้นมาก
ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถเรียกอาร์คแองเจิลออกมาได้ในตอนนี้สินะ
เมื่อมองดูวิญญาณอสูรที่มีอยู่ หานเซินก็รู้สึกอนาถใจ เขาเห็นเพียงแค่เหมียวและโกลเด้นโกลเลอร์เท่านั้น สปิริตตัวเดียวที่เขาพามาด้วยก็คือราชินีชั่วพริบตา แต่ตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเขาไม่สู้ดีนัก ดังนั้นหานเซินจึงไม่คิดว่าเธอจะช่วยเขา และในขณะที่หานเซินกำลังคิด คริสตัลสีดำก็หยุดดูดพลังชีวิต เขามองไปที่คริสตัลสีดำและเห็นว่ามีของเหลวบางอย่างอยู่ข้างๆมัน ของเหลวนี้ไม่มีสีหรือกลิ่นอะไร มันโปร่งใสเหมือนกับคริสตัล แต่ที่น่าแปลกก็คือมันมีพลังชีวิตอยู่ภายใน
แปลกแฮะ หรือว่าคริสตัลจะดูดพลังชีวิตเข้ามาเกินกว่าที่จะรับไหว และของเหลวพวกนั้นคือพลังที่ล้นออกมางั้นเหรอ
ฮันเซนรู้สึกสงสัย แต่พลังชีวิตมันได้กลายเป็นของเหลวซึ่งอยู่ภายในจิต ทำให้ฮันเซนไม่สามารถดื่มมันได้ แต่ถ้าเขาสามารถทำได้ เขาก็อยากที่จะลองดื่มมัน เพื่อดูว่ามันมีประโยชน์ต่อร่างกายของเขาหรือเปล่า หลังจากที่คิดอยู่สักพัก หานเซินก็ตัดสินใจให้เหมียวลองดื่มมันดู เขาอยากรู้ว่ามันมีประโยชน์ต่อเหมียวหรือเปล่า เจ้าเหมียวเลียมันด้วยความอยากรู้อยากเห็น แต่มันไม่กล้าที่จะดื่มเข้าไปในทันที ของเหลวทรงพลังมากเกินไปสำหรับเหมียว และถึงเจ้าเหมียวจะเลียไปแค่นิดเดียว แต่ร่างกายของมันก็เอ่อล้นไปด้วยพลังชีวิต ถ้าเจ้าเหมียวดื่มเข้าไปทั้งหมดตัวของมันจะต้องระเบิดแน่ๆ หลังจากนั้นหานเซินก็ให้โกลเด้นโกลเลอร์ลองบ้าง มันก็ลองเลียเหมือนกับเหมียว และหลังจากนั้นร่างกายของมันก็เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังชีวิต
ดูแล้วมันน่าจะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ แต่โกลเด้นโกลเลอร์และเหมียวมาจากแซงชัวรี่เขตหนึ่ง พวกมันน่าจะยังมีพลังไม่พอที่จะรับไหว อยากรู้จริงๆว่าของเหลวนี้มันจะใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
ฮันเซนมองดูโกลเด้นโกลเลอร์และเจ้าเหมียว พวกมันกำลังหายใจหอบๆ ดูเหมือนมันพยายามที่จะย่อยพลังชีวิตของพวกมันเมื่อได้รับเข้าไป ฮันเซนมองออกไปข้างหน้าและสังเกตเห็นว่าต้นไม้ได้ตายโดยสมบูรณ์แล้ว ดาบของมันทั้งหมดตกลงมาที่พื้น ต้นไม้ไม่มีพลังชีวิตหลงเหลืออยู่เลย ซึ่งเป็นหลักฐานว่ามันถูกดูดจนแห้งโดยคริสตัลสีดำ
ไม่แปลกใจเลยที่มันหยุดดูด ก็ต้นไม้ถูกดูดจนแห้งหมดแล้วนี่
หานเซินสังเกตเห็นต้นไม้ที่ตายแล้ว และหลังจากนั้นเขาก็ได้ยินเสียง
หลานซี ผลของต้นดาบน้ำหมึกที่ปลูกมานานกว่า3 ปีเกือบที่จะสุกแล้ว มันมีผลอยู่34ผล ลองคิดเงินที่เราจะได้จากพวกมันดูสิ เราสามารถนำพวกมันไปแลกกับเนื้อระดับสามัญจำนวนมากได้
ผู้ชายคนหนึ่งพูดอย่างตื่นเต้น เมื่อหานเซินได้ยินสิ่งที่เขาพูด ใบหน้าของหานเซินก็ซีดทันที
เวรละสิ ต้นไม้นี่มีเจ้าของ แต่ใครกันที่เป็นเจ้าของมัน มนุษย์หรือสปิริต ถ้าเป็นสปิริตงานนี้เราโดนเชือดแน่
หานเซินต้องการที่จะลุกขึ้นและวิ่งหนี แต่โชคร้ายเขาไม่สามารถทำได้ ถึงเขาจะเรียกโกลเด้นโกลเลอร์ออกมา แต่ใน God Sanctuary เขต3มันช้ากว่า monster ทั่วๆไปซะอีก สิ่งเดียวที่หานเซินทำได้ก็คือ หวังให้เจ้าของต้นไม้ต้นนี้เป็นมนุษย์ และถ้าเป็นแบบนั้นเขาก็สามารถจ่ายคืนให้พวกเขาได้ เมื่อกลับไปที่สหพันธ์ ใช่แล้ว เนื้อพวกนั้นคงจะให้ Geno Point สามัญเยอะมากๆเลย ผู้หญิงคนหนึ่งตอบกลับ และถึงแม้ว่าเสียงจะเบากว่าของผู้ชาย แต่มันก็สามารถได้ยินถึงความตื่นเต้นในเสียงของเธอ
พระเจ้าช่วย หวังว่าพวกเขาจะไม่โกรธมากนะ เมื่อมาเห็นต้นไม้ในสภาพนี้นะ
ฮันเซนรู้สึกแย่ คำพูดของพวกเขาฟังดูแล้วเหมือนกับมนุษย์ และดูแล้วต้นไม้ต้นนี้ก็คงจะสำคัญกับพวกเขามาก ตอนนี้ฮันเซนได้แต่อธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยปกป้องเขาจากอะไรก็ตามที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ชวีลานซีและชูหมิงกำลังพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ในขณะที่กำลังเดินเข้ามา แต่ไม่นานความตื่นเต้นของพวกเขาก็จบลง เมื่อได้เห็นต้นดาบน้ำหมึก พวกเขาใช้เวลาตลอด3 ปีเพาะปลูกมัน และในอีกไม่กี่วัน พวกเขาก็จะสามารถเก็บเกี่ยวอาวุธจีโนระดับสามัญ34 ชิ้นได้ แต่ในตอนนี้ต้นไม้เกิดตายอย่างกระทันหัน ไม่ว่าใครก็ตามที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ คงยากที่จะทำใจ ครั้งหนึ่งมันเคยอุดมสมบูรณ์ด้วยสีเขียวมรกต แต่ตอนนี้มีใบสีเหลืองๆไม่กี่ใบที่ยังทนเกาะอยู่ที่กิ่งไม้ที่แห้งเหี่ยว ดาบน้ำหมึกที่ครั้งหนึ่งเคยอยู่บนต้นไม้ได้หายไปทั้งหมด กองใบไม้และดาบขึ้นสนิมร่วงเกลื่อนอยู่เต็มพื้น
เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงกัน
ชูมิงวิ่งเข้ามาคุ้ยกองใบไม้อย่างบ้าคลั่ง เขาจับดาบที่ขึ้นสนิมและหักครึ่ง หลังจากที่มันร่วงลงมาจากต้นไม้ สีหน้าของชวีลานซีก็ซีดลง น้ำพักน้ำแรงตลอด3 ปีได้สลายไปในค่ำคืนเดียว เธอไม่ได้รับผลจีโนตอบแทนความเหนื่อยยากของเธอสักชิ้นเดียว ซึ่งทำให้หัวใจของเธอแทบแตกสลาย มีใครบางคนอยู่ตรงนี้ และดูเหมือนว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บอยู่ด้วย ชวีหลานซีวิ่งมาข้างหน้าต้นไม้พร้อมกับมองไปที่หานเซิน
มีคนอยู่เหรอ
ชูมิงถามด้วยสภาพที่มือลอย เขาไม่แน่ใจว่าควรจะมีปฏิกิริยายังไงดี เขามองไปในทิศทางที่ชวีหลานซีชี้ออกไป และเห็นชายคนหนึ่งนอนอยู่บนพื้น ชูมิงวิ่งไปหาหานเซินอย่างรวดเร็ว เขาจับไปที่คอเสื้อของหานเซินพร้อมกับตะโกนด้วยความโกรธ
แกใช่ไหมที่ทำลายต้นน้ำหมึกของพวกเรา
หานเซินถูกชูมิงเขย่าพร้อมกับตะโกนใส่ด้วยความโกรธ เขาพยายามจะพูด แต่เขาทำได้เพียงกระอักเลือดออกมาเท่านั้น
แกเป็นคนทำใช่ไหม ตอบฉันมา แกใช่ไหมที่ทำลายต้นไม้ของพวกเรา
ชูมิงยังคงตะโกนและเขย่าตัวหานเซินต่อไป การตายของต้นไม้นั้นทำให้เขาโกรธมากๆ เป็นบ้าไปแล้วเหรอ ไม่เห็นหรือไงว่าเขาบาดเจ็บขนาดไหนอ่ะ หรือนายต้องการที่จะฆ่าเขา ชวีหลานซีดึงชูหมิงออกมาจากหานเซินและย่อตัวลงมาเพื่อดูอาการของหานเซิน
หลานซีจู่ๆชายคนนี้ก็ปรากฏตัวออกมาในสวนของพวกเรา ซึ่งเป็นวันเดียวกับที่ต้นไม้ของพวกเราตาย เธอลองเอาสองเรื่องนี้มารวมกันดูสิ เห็นได้ชัดว่านี่เป็นความผิดของเขานะ
ชูหมิงถูกความโกรธครอบงำ ใจเย็นๆ ลองถามเขาดีๆก่อน เขาเป็นมนุษย์นี่ ฉันไม่คิดว่าเขาตั้งใจที่จะทำลายต้นไม้ของพวกเราหรอก ชวีหลานซีพูด ในขณะที่เธอกำลังดูอาการของหานเซิน
แต่
ชูหมิงพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ก็หยุดไป ชวีหลานซีส่ายหัวและพูด เราควรถามเขาที่หลัง ตอนนี้เขาบาดเจ็บมากนะ ช่วยกันรักษาให้เขาก่อน และนายสามารถถามคำถามเขาได้ตามที่นายต้องการ หลังจากที่ช่วยเขาแล้วน่ะ หลังจากนั้นชวีหลานซีก็เรียกเต่าออกมาและบอกให้ชูมิงช่วยยกหานเซินขึ้นไปวางบนหลังของเต่า ชูมิงยังทำใจเรื่องที่ต้นไม้ตายไม่ได้ และเขาก็โกรธหานเซินที่ดูแล้วน่าจะเป็นคนทำให้ต้นไม้ตาย แต่เขาก็ยังทำตามคำขอร้องของเธอ เขายกหานเซินขึ้นไปบนหลังของเต่า หลังจากนั้นพวกเขาก็กลับมาที่บ้านไม้ที่อยู่ไม่ไกลจากต้นไม้เท่าไหร่นัก ชวีหลานซีนำยาออกมาทาให้หานเซิน ซึ่งยาพวกนั้นก็คือยาสามัญที่ใช้สำหรับทาบาดแผลภายนอกทั่วๆไป เขาบาดเจ็บหนักมากเลย ฉันคิดว่าเราควรจะต้องตามหมอมาดูอาการนะ ชวีหลานซีขมวดคิ้ว
หมองั้นเหรอ เจ้านี่อาจจะเป็นคนที่ทำลายต้นน้ำหมึกของพวกเรานะ ใครจะสนใจเรามันจะได้รับบาดเจ็บอะไรบ้างอะทำไมเราต้องใช้เงินของเรารักษาให้มันด้วยล่ะ เราเสียเงินไปทั้งหมดกับต้นไม้นั่นนะ แล้วพวกเราอุตส่าห์ทนุถนอมมันมาตั้ง3 ปี ด้วยความหวังว่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้น หลังจากที่ผลของมันสุกแล้วตอนนี้นะทุกอย่างเสียเปล่าอ่ะ ฉันจะเอาเงินมาจากที่ไหนล่ะ
ชูหมิงโกรธจัด ชวีหลานซีเข้าใจดีว่าทำไมเขาถึงได้โกรธขนาดนั้น แต่เธอมีความรู้สึกที่ขัดแย้ง ด้วยความอยากจะช่วยคนที่บาดเจ็บ เธอไม่รู้ว่าควรจะตอบยังไงดี
ผมซาบซึ้งในความหวังดีของพวกคุณนะ แต่ผมจะหายดีในอีกไม่กี่วัน
หลังจากที่ได้พักหานเซินก็รู้สึกดีขึ้นมานิดนึง และตอนนี้เสียงของเขาก็กลับมาอีกครั้ง
อ๋อ ตอนนี้แกพูดได้แล้วนี่ นั่นเป็นข่าวดีมากๆ เฮ้ย บอกอะไรฉันสักหน่อยสิ แกทำลายต้นไม้ของฉันใช่ไหม และถ้าใช่ แกทำไปทำไม
ชูมิงถามขึ้นมาทันทีหลังจากที่เห็นว่าหานเซินพูดได้แล้ว อย่าทำอะไรเขานะ ชีหลานซีหยุดชูหมิงเอาไว้ หลังจากนั้นเธอก็มองมาที่หานเซินและถาม นายชื่ออะไรอ่ะ แล้วทำไมนายถึงมาอยู่ในสวนของพวกเราล่ะ หานเซินถอนหายใจและพูด
ผมชื่อซานมู่ ผมถูก monster โจมตีแล้ววิ่งหนีมาทางนี้ ผมเห็นต้นไม้ถูกพิษของ monster เข้าไป และผมก็เชื่อว่านั่นคือสาเหตุที่ทำให้มันตาย มันเป็นความผิดของผมเอง แต่ไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวผมจะยอมรับผิดทุกอย่างและชดใช้ให้พวกคุณทั้งหมด
แกรวยงั้นเหรอ และแกยินดีที่จะจ่ายคืนให้กับพวกเราใช่ไหม ดี ถ้าอย่างนั้นดาบน้ำหมึกหนึ่งเล่มมีราคาเท่ากับเนื้อของ monster สามัญหนึ่งตัว ซึ่งพวกเรามีดาบทั้งหมด 34 เล่ม ดังนั้นแกก็ต้องให้เนื้อ monster สามัญของกับพวกเรา 34 ตัวนะ ชูมิงพูด
ไม่ต้องห่วง ตระกูลซานไม่เคยเบี้ยวหนี้ ทันทีที่ผมหายดี ผมจะชดใช้ให้กับพวกคุณเอง
หลังจากหยุดพูดไปสักพักหานเซินก็พูดต่อ
แถวนี้มีเมืองอยู่ไหม ผมอยากจะกลับไปที่สหพันธ์ดวงดาวสักหน่อย
วิชาโลหิตชีพจรสามารถรักษาเขาได้ แต่มันช้ามากๆ ถ้าเขาสามารถกลับไปที่สหพันธ์ดวงดาว เขาจะรักษาตัวได้ไวขึ้นมาก เมื่อชูหมิงได้ยินว่าหานเซินยินดีจะชดใช้ให้ เขาก็อารมณ์ดีขึ้นมาพอสมควร จากนั้นเขาก็พูด
นายล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย <laughs> เป็นมุกตลกที่สุดเท่าที่ฉันเคยได้ยินมาเลย สปิริตไม่มีทางยอมให้เรากลับไปหรอก
ชวีหลานซีมองหานเซินและถาม ซานมู่ นายมาจากเมืองไหนอย่างนั้นเหรอ แล้วนายเจอกับ monster ตัวไหนมา
เขาจะมาจากที่ไหนได้ล่ะ ยังไงเขาก็คงมาจากป่าขวากหนามแถวนี้จะมีที่ไหนซะอีกที่มี monster อันตรายแบบนั้น
ชูมิงพูดแทรกขึ้นมา หานเซินถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก เขาเชื่อว่าชูหมิงเป็นคนที่ไม่ฉลาดสักเท่าไหร่ ด้วยข้อมูลที่เขาพูดมาเมื่อสักครู่ ดังนั้นการจะแต่งเรื่องเนียนๆขึ้นมาสักเรื่องก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป
ใช่ นายพูดถูกแล้วล่ะ แต่ผมเพิ่งมาที่ God Sanctuary เขต3ได้ไม่นาน ผมก็เลยไม่คุ้นเคยกับพื้นที่แถวนี้เนี่ย
หลังจากพูดจบหานเซินก็ไอออกมาเป็นเลือด
เฮ้ยอย่าเพิ่งตายตอนนี้นะ นายยังติดเงินพวกเราอยู่จำได้ไหม
ชูหมิงเริ่มใจไม่ดีเมื่อเห็นสภาพของหานเซิน หลังจากนั้นชูหมิงก็คิดว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขาจ้องไปที่หานเซินแล้วก็พูด
เดี๋ยวก่อนนะ ถ้านายเพิ่งจะเข้ามาใน God Sanctuary เขต3แล้วนายจะหาเนื้อ monster ระดับสามัญมาจากที่ไหนล่ะ ถ้าอย่างนั้นผมขอจ่ายหลังจากกลับไปที่สหพันธ์ดวงดาวได้ไหม
หานเซินถาม
เราไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้ แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ
ทันใดนั้นชูหมิงก็รู้สึกแย่ขึ้นมาอีกครั้ง
อ๋อไม่นะไม่ไม่ไม่
หมอนี่ไม่สามารถชดใช้ให้เราได้ เขาชดใช้ให้เราไม่ได้สวีรานซีถอนหายใจและพูด ยังไงก็ตามรักษาเขาให้หายดีก่อนก็แล้วกัน
ไม่ไอเวรนี่คืนต้นไม้ของฉันมา
จิตใจของชูหมิงกลับไปคิดถึงต้นไม้ที่เขาดูแลอย่างดีมาตลอด3 ปีครั้งหนึ่ง ทำให้เขาเริ่มคลั่งขึ้นมาอีกครั้ง ชวีรานซีหยุดเขาเอาไว้และพูดฆ่าเขาแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะเมื่อเขาหายดีแล้วน่ะบางทีเขาอาจจะชดใช้ให้เราในทางอื่นก็ได้นะ
ใจเย็นๆทั้งสองคนนั่นแหละนะผมจะชดใช้ให้พวกคุณอย่างแน่นอน
หานเซินไม่ได้โทษพวกเขาแค่ดูก็รู้ว่าพวกเขาใช้ชีวิตกันอย่างยากลำบากขนาดไหน การที่ความหวังตลอด3 ปีของพวกเขาถูกทำลายลงไป ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถยอมรับได้ ดังนั้นหานเซินจึงเข้าใจความโกรธของพวกเขาดี หานเซินมั่นใจว่าเมื่อหายดีแล้วเขาสามารถชดใช้ให้คนพวกนี้ได้โดยไม่ยากเย็นอะไร แต่หานเซินกำลังคิดว่าควรจะตอบแทนยังไงดีถึงจะสมน้ำสมเนื้อเพราะว่าพวกเขาช่วยชีวิตเขาไว้แถมเขาดันไปทำลายต้นไม้ที่ถูกปลูกมานานถึง3 ปีอีกด้วย จบไปแล้วนะคะกับ EP นี้นะคะหานเซินก็ได้เปลี่ยนชื่อทันทีนะคะเมื่อเข้ามาอยู่ใน God Sanctuary เขต3นะคะตามคำแนะนำของหลัวซูหลานเลยนะว่าอย่าใช้ชื่อเดิมนะก็เลยเป็นซานมู่ไปนั่นเองนะคะจบไปแล้วเนาะกับตอนนี้ก็ยังไงถ้าเสียงมิ้นแปลกๆแล้วก็แบบแหบๆแตกๆไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเลยนะคะเป็นหลายอย่างเลยทั้งกรดไหลย้อนนะคะแล้วก็เจ็บคอด้วยอะไรด้วยนะคะเสียงมันก็เลยแปลกๆนิดนึงเนาะก็ยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับทั้งตอนเก่าก็ทยอยลงทั้งตอนเก่าตอนใหม่เลยยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะเอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้มิ้นจังขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดี